เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะกับเจ้า BM X1 นะคะปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่อง 2,000 คันนี้นะคะ รถใหม่มากๆ สีเดาสีเดาอีกสีดำเงางามเลยนะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ พี่จ๋าไม่พอเลขไมล์น้อยมากๆ รถปี 2019 ตอนนี้ผ่านมา 5 ปีแล้ว รถคันนี้วิ่งเพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ X1 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อย่าพลาดดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวน้องเก๋จะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างก่อนไปนะคะ ราคาคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ อยู่ที่1ล้าน2,359,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ราคาถูกว้าวมากนะคะ ที่ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวน้องบอกราคาท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันค่ะ มาดูของเจ้าโฉมหน้า X1 คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้าเลยใหม่มากๆนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ 6 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ นี่ดีไซน์สวยงามนะคะ ตามสไตล์ของ X1 นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆที่ 50,000 กว่าโลนะคะ ไม่ซื้อไหวเหรอนะคะ ดูด้านท้ายนะคะ กว้างนะคะ คันนี้นะคะ บรรจุน้ำมันได้ถึง 51 ลิตรเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมัน maintenance ไม่สูงนะคะ นี่นะคะ สีเงาๆแบบนี้เลยรถเพิ่งเข้านะคะ พี่จ๋าดูภายในนะคะเบาะออกเป็นโซนสีน้ำตาลนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ดูหลังคานะคะ ไม่มีรอยเจิมรอยยันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รับประกันนะคะ บอดี้รถสวยจริงนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ พี่ๆสามารถโทรหาเก๋ได้ที่เบอร์ 062 875 6831 ได้เลยนะคะ ราคานะคะเพียง 1,099,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบๆติดต่อมานะคะ รถสวยอยู่ไม่นานค่ะ